ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม UNDERSCORE วันนี้อยู่ในเกม Tekken 7 นะครับผมวันนี้ก็จะมาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับผมที่เราได้สู้กับคราวดิโอไปนะฮะพ่อหนุ่มนักบวชของเรา คลิปนี้ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปจัดฟันมาก็ ไม่ต้องพูดเยอะฮะไปเล่นเนื้อเรื่องดีกว่า เราถึง chapter ที่ 4 นะฮะ
Day in, day out, I found myself at the library,
วันแล้ววันเล่า ผมอยู่แต่ในห้องสมุด
poring over articles,
ตามหาบทความ
company directories, history books,
สารนุกรมบริษัทหนังสือประวัติศาสตร์
you name it.
หรือรายชื่อบุคคล
I scavenged them all,
ผมหาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ G Corporation
looking for anything I could find on G Corporation's Kazuya,
คาซึยะหรือประวัติที่เกี่ยวโยงกับมิชิมะไซบัสึ
including his historical and familial links to the Mishima Zaibatsu. The truth had to be revealed,
ความจริงจะต้องเปิดเผย
even if it meant doing so alone.
แม้จะต้องทำอยู่คนเดียวก็ตาม
The Mishimas were warriors hailing back as far as the Taira and Minamoto eras.
ตระกูลมิชิ มะเคยเป็น นักรบในช่วงยุคซามูไร ยุคไทระ และมิยาโมโตะ
With the advent of World War,
การมีสงครามทำให้เขาเติบโตในด้านการทหาร
they capitalized on the increased military demand. During my research, I came across two significant names.
ในระหว่างที่ค้นหาอยู่ นั้น ผมได้พบอยู่สองชื่อที่สำคัญมากๆคนแรกคือจินปาจิ
The first was Jinpachi Mishima.
มิชิ มะ
Head of the Mishima clan during the war, he abhorred needless conflict
หัวหน้าตระกูลมิชิ มะในช่วงสงคราม เขาคิดว่าสงครามนั้นเป็นสิ่งที่ไร้
and reacted accordingly against the organization's military expansion by resolving instead to devote his family's legacy solely to martial arts.
ประโยชน์ และต่อต้านการขยายกองกำลังทหาร เหมือนเขาจะตั้งใจให้ตระกูลไปในทางศิลปะ การต่อสู้นะ
However,
แต่ทุกอย่างได้เปลี่ยน ไปเมื่อเฮฮาชิได้เข้ามา
all that changed when Heihachi wrested control of the family helm, proceeding to rename the organization the Mishima Zaibatsu.
ควบคุม เขาเปลี่ยนชื่อ ตระกูลเป็นมิชิมะไซบาสึ
As its head,
และในฐานะหัวหน้าเฮฮาชิก็ทำให้บริษัทเป็นที่รู้จักในทาง
Heihachi secured its reputation as a world-leading military firm.
ทหารมากขึ้น
Which brings us to the second name,
ถ้าให้พูดอีกอย่างก็คือ
Jin Kazama.
ชื่อที่สำคัญก็คือจินคาซา มะนั่นเอง
Seizing control from Heihachi, he reigned over his empire until only recently.
เขายึด บริษัทจากเฮฮาชิ เขา ปกครองแบบจักรวรรดิจนถึงกระทั่งไม่นานมานี้
He was also the one who started this damn war,
เขาเป็นคนเริ่ม สงครามบ้าๆนี้ขึ้น มาและทำลายทุกอย่างในชีวิตของผม
which took everything from me. I dreamed of one day killing him with my bare hands.
ผมฝันว่า วันหนึ่งผมจะฆ่าได้ด้วยมือของผมเอง แล้วก็จบไปกับส่วน cutscene นะครับผมก็ค่อนข้างเมื่อยปากนะฮะ ก็ skip movie ละกัน ผมค่อนข้างพูดติดขัดก็ขออภัยส่วนนี้เลยนะครับผม
デビルという存在を世に知らしめ、
เพื่อที่จะเปิดเผยปีศาจต่อโลกใบนี้และยืนยันสิทธิ์ของฉัน
わしの正当性を主張するには、
ฉันต้องการตัวจินเดี๋ยวนี้
やはりジンは外せん。
Jin Kazama.
จินคาซามะ
So che il suo demone interiore
ได้ยินว่าปีศาจในตัวเขานั้นมันร้ายกว่าของคาซึ
supera perfino quello di Kazuma.
ยะซะอีกนะครับท่านมิชิมะเฮฮาชิ
Un momento.
หรือว่าเขาจะเป็น
Fosse lui.
Do you know something?
รู้อะไรงั้นเหรอยะ
Ci hanno riferito che un essere disumano è apparso in Estremo Oriente.
ฉันได้ รับข่าวมาว่า เรื่องอมนุษย์น่ะ อยู่ตะวันออกกลางอะนะ อมนุษย์นั่นเหรอปีศาจกันเหรอ
人間とは思えぬか。
มันฟังดูจะใช่สัตว์ร้ายของเราวะนะ
確かに奴は得体の知れぬ化け物じゃ。
So that means Jin is.
หมายความว่าจินนั่นคือ
どこにいようと構わん。
ไม่รู้สิ
とにかく何としてでも見つけ出し、
ตามหาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างไร
ここに引っ立ててくるのじゃ。
ต้องลากมาที่นี่ซะ ผมก็อาจจะพากฉากนี้ได้ค่อนข้างที่จะไม่ชัดนิดนึงนะฮะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่ามันไม่สะดวกจริงๆนะครับผมจะพยายามไม่พูดมากนะครับ มัน ไงว่าไงล่ะ มันพูดไม่ชัดจริงๆ ขออภัยครับ
Everything looks clear.
ทุกอย่างเรียบร้อยดี เดินทางไปสู่กองทัพยูเอ็น
En route to the United Nations HQ.
เลย ทราบครับ อะไรกัน
Freeze!
อย่าขยับนะ ตลาดในตะวันออกกลาง นี่เรามาทำอะไรที่นี่กันแน่เนี่ย เจอตัวแล้วนั่นไง เอามือวางไว้บนพื้นเดี๋ยวนี้
悪いが、
โทษทีโทษทีแต่เขาต้องไปกับข้านะ
こいつは俺が預からせてもらう。
หลางั้นเหรอ มาเราได้เล่นลาเล็กซานเดอร์นะครับผมเฮ้ยมีปืนว่ะ เชี่ยยิงปืนไม่เป็น อะไรเนี่ย aim กันกดตัวไหนวะ อ๋อกดไอ้นี่พร้อมกันไอ้ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมอ๋อยิง ยิงสิ ยิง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 ไงล่ะไอ้เหี้ย โอ้ยยิงไม่เป็นต่อยแล้วกัน ยิงไม่เป็นก็ต่อยเหมือนเดิมเนี่ยแหละ เฮ้ยกวนตีนนะไอ้เกมเชี่ยเนี่ยนะเฮ้ยไอ้สัตว์ ผมโง่เองนะท่านผู้ชมขอโทษขอโทษ เฮ้ยเกินไปว่ะเฮ้ย เกินไป เกินไปผมยิงรัวๆแล้วกันยิงแม่ง ยิงแม่ง ยิงแม่งเลยละกัน ดูผมใช้ปืนนะ เมนหลักก็คือการใช้อาวุธเฮ้ยค่อยการชกต่อยไอสัตว์แต่นี่ยิงไอเชี่ยไม่ใช่ละ เรามาสู่ cutscene นะฮะ ก็กลับมาสู่ cutscene เหมือนเดิมก็ถ้ามีให้พากย์เนื้อหาพากย์มากน้อยยังไงก็ จะพากย์ให้เต็มที่นะครับผม ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าไม่ค่อยได้พูดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่ามัน ไม่รู้ว่ามันพูดแล้วมันไม่สะดวกปากอะผมกลัวพูดไม่ชัดด้วยแหละ
中東にて
เราได้พบจินทางตะวันออกครับท่าน
風間陣の姿を捉えました。
ฉากนี้ก็เป็นฉากขั้นซีเรียสนะครับ ลากับจินได้ไปด้วยกันนะฮะ
Is that
นั่นมันลานี่นะ
Lars?
ほう、
โอ้
奴もジンを狙っていたのか。
ไอ้นี่มันก็เอาจินไปเหมือนกันเหรอเนี่ย
Things just got a whole lot more complicated.
ทุกอย่างมันดูสับสนไปหมดเลยนะฮะ
すぐさま追跡部隊を向かわせます。
ผมจะส่งทีมค้นหาไปครับ
No, there's no point.
ไม่มีประโยชน์หรอก เราต้องทำให้ทุกอย่างมันนำหนึ่งก้าวเสมอ
We'll have to stay one step ahead.
Ma se l'essere disumano in Estremo Oriente non era Jin,
ถ้าตัวประหลาดนั่น มันไม่ใช่จิ นแล้วก็ แล้วตัวนั้นมันคือตัว อะไรกันแน่นะ
chi era? O cosa era?
This lead sent me on a journey to the
จบไปแล้วนะครับ กับ chapter ที่ 4 นะครับผม หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับผม
where I finally found the name of a single
ถ้าชอบก็อย่า ลืมกดไลค์ กด แชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปเท่านี้สวัสดีครับผม
Kazumi Hachijo.